คันดีๆอะผมก็ไม่ชอบซื้อด้วยนะเนี่ยซื้อมาขับไม่ได้อะแบตไม่มีเงี้ยซื้อมาขับเลยนะอันนี้มันไม่ใช่แนวทางนะครับต้องมาเจ็บตัวนะสไตล์ผมเลย สวัสดีครับผมใหม่ ERROR MAN ครับคลิปนี้ผมก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับ แบตเตอรี่ฟอสเฟตนะครับสามสองหกห้าศูนย์นะครับก็เห็นทีแรกนะครับก็ตกใจมากครับแบตเตอรี่ เนี่ยกะว่าจะเอามาทำ เจ็ดสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์อะแต่เห็นกล่องที่เขาส่งมาแบบใหญ่มากอะ คือช็อกเลยอะ คือมันใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ข้างในจะขนาดไหนนะ แต่ก็ตอนแรกในหัวนะครับก่อนที่จะเห็นนะผมผมไม่เคยเห็นขนาดจริงมาก่อนเลยนะครับบอกตรง กะว่าจะเอามาทำแล้วก็เอามาใส่กับตัวเดโก้ลูซิโน่นะครับ ผมเห็นกล่องเดี๋ยวต้องแกะดูนะว่าข้างในเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะลองวางคร่าวๆนะว่าประกอบแล้วขนาดมันจะขนาดไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองแกะดูด้านในนะครับ ก็ถ้าเกิดแบบว่ามันใหญ่มากแล้วมันไม่พอ ไม่พอพื้นที่ของไอตัวเดโก้ผมก็ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนนะครับ อาจจะต้องมาวางจุดนี้ ยาวเลยนะครับ ถ้าเกิดเอามาใส่ตรงช่วงด้านด้านช่องว่างที่มันมีตำแหน่งเดิมอยู่ไม่พอ โอ้โหนี่ ก็ เดี๋ยว เหมือนจะไม่เยอะอย่างที่คิดนะครับมันมี การกระแทกมา อ่านี่การกระแทกอ๋อไม่เยอะไม่เยอะอ่ะ อันนี้หนึ่งกล่องอันนี้อะไร การกระแทก โอ้โหหนักนี้ อันนี้การกระแทกอ่ามีแค่นี้โอ้ เอาช็อคไปแป๊บหนึ่งอ๋ออันนี้อันนี้ที่หนัก อืม อันนี้อะไรอันนี้ใบเสร็จ ปึ๊บ นี่อันนี้ใบเสร็จนะครับราคาคร่าวๆนะครับ ก็มีชุดยี่สิบก้อนสามชุดนะครับ สามพัน ห้าร้อย กว่าบาท แล้วก็ชุดสิบสองก้อน สามชุดก็ สองพัน กว่าบาทรวมก็เป็น ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพันหกร้อย ห้าหกเนี่ยโอ้ ราคารวมของนะครับห้าหกห้าหก บาทนะครับก็ทั้งหมดเก้าสิบหกก้อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับอันนี้เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ นี่ อ่ะ มีมาให้สองกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูนะครับ ว่า แบตเตอรี่สามสองห้าศูนย์เนี่ย จะทำเจ็ดสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์มันน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ใช้เครื่องชั่งไอ้ตัวนี้นะ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่แบตเตอรี่นะ อ่ะ ไม่ขึ้น อึ๊บอันเนี้ยน่าจะเป็นแบตเตอรี่หนักมาก ปึ๊บอ่ะสิบสี่นะครับ เดี๋ยวบวกนี้เข้าไป เยอะๆเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่ะนี่ สองอย่าง สองอย่างนะครับเนี่ย ทั้งแบตแล้วก็อุปกรณ์สิบห้ากว่าๆนะครับ สิบห้ากว่าๆหักค่าลังไปก็น่าจะประมาณโลแล้วก็ประมาณสิบสี่กว่าๆแบตเตอรี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพวก บี เอ็ม เอส แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอ่ะผมว่าน่าจะไม่เกินยี่สิบโลนะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะต้องมาชั่งอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดสเปคนี้เป็นตะกั่วกรดอ่ะมันหกลูกก็ประมาณสี่สิบโลก็น่าจะลดไปเกินครึ่งนะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตอนประกอบอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะยาว แล้วมันก็ยากด้วย นี่โอ้โห โอ้ละลานตา เนี่ยแบตเตอรี่ แบตเตอรี่สามสองหกห้าศูนย์นะครับไม่มีสเปคอะไรบอกเลย ก็ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เท่านี้เลย โอ้โห ก็ผมดูไม่ออกนะครับว่ามันเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ แต่ตัวขั้วเนี่ยเขาเชื่อมมาใหม่ อาจจะเป็นมือสองก็ได้นี่ผมไม่ชัวร์นะครับเขาก็ไม่ไม่ได้บอกนะครับที่ร้าน เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาต่อกันแบบนี้ ก้อนหนึ่งนะมัน สามจุดสอง โวลต์นะครับจ่ายไฟแรงดัน สามจุดสอง โวลต์ความจุ ห้า ห้า แอมป์ถึง หก แอมป์เขาเขียนไว้นะครับบางก้อนความจุอาจจะ ห้า แอมป์บางก้อนอาจจะ ห้า กว่า อันร้านเขาก็เลยไม่ได้กำหนดตายตัวว่ามันกี่แอมป์กันแน่นะครับ แต่ว่าที่ผมเอามาผมก็ตีต่ำๆว่ามันเป็น ห้า แอมป์อะแล้วก็จะเอามาต่อกันแบบเนี้ย เนี่ยผมก็จะมาต่อกันต่อตูดกันแบบเนี้ย เป็นให้มันครบยี่สิบสี่แถวอ่ะเป็นยี่สิบสี่เซลล์ก็จะได้แรงดันเจ็ดสิบสองโวลต์ แต่ว่าจริงๆมันเกินนะเอา สาม สามจุดสองคูณยี่สิบสี่ก็จะเป็นแรงดันทั้งหมดอ่ะ ผมคิดไว้มันเจ็ดสิบสี่หรือเปล่าจำไม่ได้ละ แล้วก็เอามาขนานกันอีก สี่ สี่ชั้นก็จะเป็น อันเนี้ยมันอันละห้าตีต่ำๆเอามาขนานกันสี่ชั้นก็จะเป็นยี่สิบแอมป์ ก็คิดตามสเปคก็น่าจะเป็นเจ็ดสิบสอง ยี่สิบแอมป์ประมาณนี้ครับแต่ว่ามันพอชาร์จแล้วมันจะเกินอยู่แล้วเดี๋ยวต้องมา วัดกันอีกทีนะครับว่ามันเท่าไหร่ นี่ก็ประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็เอามาแกะให้ดูเท่านี้นะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ย สั่งมาประกอบเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นี่อันนี้จุดเป็นเขาเรียกว่าสารตั้งต้นนะครับแบตเตอรี่เนี่ยซื้อมาแล้วก็จะต้องบานปลายเยอะนะครับ อย่างเช่นพอเราจะประกอบแบตใช่ไหมเราได้แบตมาแล้วต่อไปเราก็ต้องมีตัวนี้ตัวนี้ก็คือ บี เอ็ม เอส นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส นะครับ ก็เขา ยี่สิบสี่ เซลล์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ อันนี้สเปคที่ผมซื้อมา มันรองรับไฟ ห้าสิบ แอมป์เดินตลอด แล้วก็ peak peak หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ในสเปคผมดูที่ร้านนะครับ แต่นี้ไม่มีบอกอยู่ เนี่ย แต่เวลาใช้งานนะใช้ได้ ห้าสิบ แอมป์แบบลากยาวๆได้สบายนะครับ แต่เวลาแบบ ชั่วขณะแบบว่าทนแรงแบบชั่วขณะเหมือนตอนเราเร่งอ่ะกระแสมันจะดึงเยอะ มันทนได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็ตัว บี เอ็ม เอส ก็คือตัว จัดการไฟอ่ะ ประมาณว่าเรามันมันหลายก้อนมาต่อกันอ่ะ มันเวลาชาร์จหรือว่าเวลาใช้เนี่ย มันอาจจะดึงกระแสไม่เท่ากันอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันก็จะมาบริหาร ให้มันเฉลี่ยเท่ากันอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวเนี้ย เวลาเราชาร์จ สมมุติว่าเราต่อกัน เก้าสิบกว่าก้อนเนี่ย บางทีมันชาร์จแล้วมันไฟมันไม่เท่ากันอ่ะ ไอ้ก้อนนี้อาจจะเข้ามาก อีกก้อนนึงอาจจะเข้าน้อยกว่าอย่างเงี้ย มันก็จะเสื่อมไวนะครับ ก็เลยมีไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมได้มาประมาณ พันห้าร้อย นะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่มีบลูทูธนะครับ ไม่ใช่ smart นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว smart ก็จะประมาณเพิ่มอีกประมาณพันหนึ่ง แต่ทีนี้ตอนซื้องบผมไม่พอแล้ว ก็ได้มาตัวนี้แทนนะครับ ก็เอามาใช้งานก่อน แต่มันก็ตรงสเปคอยู่อ่ะ ก็ใครสนใจอ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับนี่ หน้าเว็บอ่ะเขาจะบอกไอ้สเปคตัวเนี้ยละเอียดกว่านะครับ อันนี้เขาบอกแค่ เนี่ยแรงดันชาร์จเต็มเนี่ย สามจุดหกห้า โวลต์นะครับ ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปคูณตัวเซลล์ที่เรามาคูณก็คือ ยี่สิบสี่ ก็เอาตัวเนี้ยไปคูณตัวเนี้ยก็จะได้ จำนวนโวลต์ทั้งหมดที่ตอนชาร์จเต็มอะแล้วมันจะได้กี่โวลต์นะครับ วิธีคิดนะครับ แล้วก็เอาไปหา เอาตัวนี้มาคูณตัวเนี้ย แล้วก็ไปหาตัวที่ชาร์จลิเธียมอะว่าเราต้องใช้ที่ชาร์จเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแรงดันต่ำสุดนะครับ ก็คือ สองจุดสามห้า ก็คือ เอาไปคูณ เอาไปคูณ ยี่สิบสี่อ่ะ แล้วออกมาเท่าไหร่อ่ะ ก็คือถ้าเกิดโวลต์ใกล้ถึงตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่หมดอ่ะ เราก็ไม่ควรขับต่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่หมด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาไปดูในร้านเขาละเอียดมันจะไอ้สเปคมันจะละเอียดกว่านี้นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ เซลล์นะครับ ที่สามารถต่อได้สูงสุด เขาก็จะมีสายมาให้เนี่ย สายตัวเนี้ย ยี่สิบสี่ อัน ยี่สิบสี่ เส้นที่จะต้องเอาไปเดินเดินตามเซลล์ระหว่างเซลล์ต่างๆนะครับ เขาก็คร่าวๆนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆ ก็คือสมมุติว่าเส้นแรกเนี่ย มันจะไปต่อขั้วแรกอะขั้วแรกอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ ไอ้เส้นที่สองอะมันจะอยู่ เซลล์ที่สองอะก็จะต้องเป็น หกจุดสี่ โวลต์ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเช็ค มันก็จะเช็คไฟว่า ไอ้เซลล์ที่สองก็จะต้องเป็น หกจุดสี่ พอก้อนที่สามอ่ะมันก็จะเป็น เก้าจุดหก ไอ้เส้นที่สามมันก็จะเช็คว่าเซลล์ที่สามอ่ะ เซลล์ที่เซลล์ที่หนึ่งก็คือตรงนี้สมมุตินะ เซลล์ที่หนึ่งเอาคร่าวๆนะครับ มันไม่ละเอียดนะครับ เซลล์ที่หนึ่งก็จะเป็น สามจุดสอง อ่ะ สมมติว่ามาจิ้มตรงเนี้ย สามจุดสอง พอเซลล์ที่สองอ่ะ อันนี้ขั้วลบอยู่ตรงนี้ พอเซลล์ที่สองอ่ะ มันก็จะต้องเป็น หกจุดสี่ ไอตัว บี เอ็ม เอส เนี่ย มันก็จะเช็คขั้วจุดเนี้ยว่าเป็น หกจุดสี่ พอไปขั้วที่สามอ่ะ มันก็จะต่ออย่างนี้ มันก็จะต้องเป็น เก้าจุดหก ใช่ไหม มันก็จะไล่ไปเรื่อยจนครบ ยี่สิบสี่ นะครับ ไอตัวเนี้ยมันก็คอยจัดลำดับอะว่าเส้นที่หนึ่ง แรงดันต้องเท่าไหร่ เส้นที่สองแรงดันต้องเท่าไหร่ เส้นที่สามต้องเท่าไหร่อะ ประมาณนี้ครับ การทำงานของ บี เอ็ม เอส มันก็จะคอยคอยเกลี่ยให้ทุกก้อนอะ มันแรงดัน ความน่าจะเป็นแรงดันเท่าไหร่อะ มันก็จะตามสเปคนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีอ่ะ มันอาจจะไอ้ลูกเนี้ยอยู่ใกล้ขั้วชาร์จที่สุดอ่ะ มันก็อาจจะเต็มก่อน หรือเวลาใช้สุดไอ้ตัวนี้มันก็จะใช้ก่อนอะไรเงี้ย มันจะไม่มีการจัดการ เพราะว่าเราต่อมันเยอะอ่ะ มันยาวอ่ะ ไอ้ลูกที่อยู่กลางๆอ่ะมันอาจจะมีปัญหานะครับ หรือว่าลูกอยู่ริมๆอย่างเงี้ย มันออกก่อนใช้ก่อนเนี่ย มันก็เลยจะต้องเราก็จะจำเป็นนะครับที่ที่จะต้องต้องใส่ บี เอ็ม เอส อ่ะ มันก็จะมีงบประมาณเพิ่มเข้ามาตรงนี้อีก ใครที่ คิดที่จะใช้ อ่า คิดที่จะประกอบแบตนะครับ ก็ต้อง คำนึงถึงพวกแรงดันอะไรเนี้ย แล้วต้องคำนวณออกมา แล้วก็ซื้อให้มันตรงสเปคกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ หรือว่าตัวที่ชาร์จ ก็จะต้องจำเป็นให้มันตรงสเปคกันกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ หรือว่าชนิดนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันแรงดัน สามจุดสอง ใช่ไหม เราก็จะต้องคำนวณในค่า สามจุดสอง ส่วนจะเป็นแบตลิเธียมที่มันเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หรือว่าไอ้ เอ็น เอ็ม ซี อะไรที่มันจ่ายไฟ สามจุดเจ็ด อ่ะ ก็จะต้องเป็น บี เอ็ม เอส อีกแบบหนึ่ง ก็จะไม่ใช่ค่านี้แหละ ก็อันเนี้ย ถ้าเป็นแบต สามจุดเจ็ด อ่ะ เวลาเต็มเขาอาจจะตีเป็น สี่จุดสอง ก็จะต้อง บี เอ็ม เอส อีกแบบหนึ่ง ก็ต้องใช้เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ ใครที่สงสัยก็หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อหรือว่าประกอบนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันอันตรายนะครับ เกิด เกิดมันไม่พอดีกันนะ อาจจะเกิดปัญหาการช็อตไฟไหม้รถอะไรได้นะครับ คลิปนี้ก็เอามาประมาณนี้ เอามาพูดเล่าให้ฟังครับ อ่ะ มาดูอีกถุงหนึ่ง อันนี้ถุงอะไรไม่รู้ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกขั้ว เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไร ไว้เอาไว้ต่อกัน เอาไว้ให้ถ่านมันเข้าทรงนะครับเนี่ย เอามาเสียบเสียบเสียบต่อกัน เราอยากได้รูปทรงไหนอ่ะ ก็เสียบไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มีน็อต เป็นน็อต อันนี้น็อตตัวเมียนะครับ ก็เอาไว้ใส่กับ ขั้วลบ น็อตตัวผู้เนี่ย ก็มีมา ก็ใส่ขั้วบวก ก็ ถ่านตอนที่ซื้อเขามีให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นบวกสองฝั่งเลย หรือว่าลบสองฝั่งเลย ไม่ใช่ ไอตัวผู้สองฝั่งเลย หรือว่าตัวเมียสองฝั่งเลย หรือว่าจะเป็นไอขั้วบนเนี่ย อันนี้มันเป็นตัวเมีย อาจจะเป็น เป็นตัวผู้ แล้วก็ข้างล่างเป็นตัวเมีย อันนี้เราต้องเลือกมานะครับ แล้วก็ให้ทุกก้อนที่เราจะมาใช้ให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาต่อกันไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ ใครที่หาความรู้เกี่ยวกับพวกรถไฟฟ้าอยู่ช่วงนี้นะครับ กระแสรถไฟฟ้าก็คือมาแรงมากครับตอนนี้ ก็แนะนำให้เพื่อนๆศึกษาไว้นะครับ เพราะว่าอนาคต ผมว่ามันน่าจะเป็นอนาคตของการใช้งานยานพาหนะนะครับ ก็รู้รู้ก่อนก็ รู้ก่อนก็ประมาณว่ามีความรู้ก่อนก็เก่งก่อนนะครับ เข้าก่อนก็เก่งก่อนประมาณนี้ก็ศึกษาไว้ ดูผ่านๆตาไว้ก็ได้ครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับ เท่าที่ผมเข้ามาคันแรกที่ผมซื้อมาลองเลยก็คือนี่ จี เอ็น ที นะครับ ก็ลองผิดลองถูกไป แต่พอดีผมมีความรู้พวกเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยปรับตัวไม่ยากนะครับ แต่พอได้ลองมาใช้เนี่ย มันก็จะเริ่มเป็น เหมือนคันนี้เป็นสารตั้งต้นน่ะ แล้วมันก็จะมาคันนี้แล้ว อันนี้มาคันนี้แหละ แล้วก็ ไอ้คันดีๆอะผมก็ไม่ชอบซื้อด้วยนะ ผมก็ชอบซื้อแบบที่มีปัญหาเนี่ย อย่างคันนี้ซื้อมาขับไม่ได้แบตไม่มีเงี้ย ผมก็ชอบแบบเนี้ย เพราะว่าเอามาหาความรู้นะครับ ผมชอบเป็นคนแบบนี้แหละ ซื้อมาขับเลยนะ อันนี้มันไม่ใช่แนวทางนะครับ ซื้อมาเนี่ยต้องมาต้องมาทำต้องมาบานปลายอะ ต้องมาเจ็บตัวเนี่ย สไตล์ผมเลย ใครที่เป็นแบบนี้ก็นั่นแหละครับ อีกยาวอะบอกเลย ไม่มีจบ เรียนรู้ได้ตลอดนะครับ ไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมช่อง ERROR MAN นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็คลิปหน้าก็จะทำคลิปที่มันเป็นประโยชน์กับคนที่อยากรู้นะครับ ให้ได้ความรู้กัน แล้วก็ใครที่สงสงสัยอะไรแบบว่าผมอธิบายมั่วๆไม่ละเอียดอ่ะ ก็ทักมาในเพจ ERROR MAN นะครับ ชื่อเดียวกับ YouTube เลย ทักมาคุยกันได้นะครับ สงสัยผมยินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ อะไรที่ตอบได้ผมก็ตอบนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ